คันเดโอเค สวัสดีฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Hololive นะครับ อันนี้เป็นเกม fan-made ของเกมเต็มที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy นะครับ พูดผิดขออภัยนะ ก็เป็นเกมของคุณยูคารินะมอสโกนะครับ ทำไมต้องตั้งชื่อนี้ โอเค อย่าไปสงสัยกันเลยดีกว่า ก็ผมได้ไปขอทางคุณยูคารินะมอสโกนะครับ ก็ไปขอเขาว่าขออัดวิดีโอได้ไหม ก็เขาบอกว่าได้นะครับ ก็ ลองมาเล่นกันนะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นเกมเต็มมาก่อนนะครับ คือเกมของ Five Nights at Freddy อันนี้ไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคนเล่นเริ่มแรก เขาก็ต้องมีสอน นะ ไป ไปเริ่มกัน โอเค ก็จะมีให้เลือก Chapter Select นะครับ คืนที่หนึ่งเป็นคอนเปโก ก็จะมีเลือกภาษา เสียงแนะนำวิธีการเล่น โอเค ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย อ่า คืนแรก อ่า รับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ กดตรงไหนครับ
ฮัลโหล เออสวัสดี นี่ฉันคือผู้จัดการร้านเอง นายคงเป็นยามกะดึกคนใหม่สินะ งานเนี้ยนายต้องอยู่โต้รุ่งถึงหกโมง หวังว่าคงเตรียมกาแฟมาพอนะ เอาละเอาละขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่โฮโลคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ VTuber ที่มีหุ่น animatronic ที่ทันสมัยที่สุด งานของนายก็คือการดูแลความเรียบร้อยของร้านจนกว่าจะหมดเวลาทำงาน
ครับ
ฉันได้เตรียมแล็ปท็อปไว้ให้นายใช้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว หวังว่ามันช่วยให้นายทำงานง่ายขึ้นนะ
ได้ฮะ
ในเวลากลางวัน พวกหุ่น animatronic มีหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า ส่วนในเวลากลางคืน <sighs> พวก animatronic จะขยับเองแล้วก็เดินไปมารอบๆร้านอย่างไม่มีเหตุผล และมันก็เป็นหน้าที่ของนายที่จะต้องคอยเฝ้าพวกเธอไม่ให้เข้ามาที่ห้องออฟฟิศ
ครับ ได้ครับ
ฉันรู้ ฉันรู้ เรื่องแบบนี้มันฟังดูไม่ make sense แต่เอาน่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ร้านพิซซ่าผีสิงในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้ว เราคงปฏิเสธวัฒนธรรมคลาสสิกนี้ไม่ได้หรอก สิ่งที่นายควรจำคือนายห้ามไม่หุ่นพวกนั้นสัมผัสตัวนายเด็ดขาด มันเป็นกฎของร้านน่ะ ทุกการกระทำของนายจะถูกบันทึก ถ้าฉันจับได้ว่านายสัมผัสตัวหุ่น นายจะโดนไล่ออกเนื่องในข้อหาทำผิดกฎของร้าน ต่อจากนี้ฉันจะบอกเทคนิคการป้องกันตัวจากพวกหุ่นนะ อย่างแรกเลย ถ้านายเปิดคอมพิวเตอร์ นายจะเห็นปุ่มสีฟ้าบนหน้าจอ นั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกระแสไฟฟ้า ถ้านายกดปุ่มนี้ระบบจะช็อตกระแสไฟฟ้าใส่หุ่นทุกตัวในห้องที่นายกำลังเปิดกล้องดูอยู่
อ๋อ
หลังถูกช็อตพวกหุ่นก็จะกลับไปยืนที่ตำแหน่งเดิม อย่างที่สอง ถ้านายเห็น animatronic มายืนที่นอกห้อง นายสามารถปิดประตูได้นะ การปิดประตูค้างไว้จะกินค่าพลังงาน แต่เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนายชาร์จพลังงานเพิ่มได้
หึ นานี้
การกดที่ปุ่มสีเขียวบนหน้าจอคอมจะเป็นการชาร์จพลังงาน ระหว่างชาร์จพลังงานประตูของนายจะถูกบังคับให้เปิดเองโดยอัตโนมัติ นายจะทำอะไรรอก็ได้ ยกเว้นกดปุ่มเปิดหรือปิดประตู ถ้านายเผลอไปกดปุ่มประตูตอนกำลังชาร์จแบตแล้วก็ การชาร์จพลังงานจะถูกหยุดกลางคัน เอาง่ายๆก็อย่าไปยุ่งกับประตูตอนกำลังชาร์จพลังงานก็แล้วกัน
ได้ครับ
เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับคืนนี้ อย่าลืมข้อตกลงล่ะ นายจะถูกไล่ออกถ้าสัมผัสตัวพวกหุ่น หรือไม่ก็โดนหุ่นสัมผัสตัว ฉันต้องไปแล้วล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ
แค่นี้ราตรีสวัสดิ์ด้วย controller ช็อกไปหนึ่งที อันนี้ขาเอ๊ะ เสียงนั่นนะใหม่แยะ คุณหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณหนู จริงๆผมอยากดู jump scare มากเลยว่ามันเป็นยังไง
ようだよ。
อันนี้อะไร ห้องครัวมีรูป มีหุ่นไม่ใช่รูป มีหุ่น วิขยับได้ด้วย หน้านี้ ตอนนี้ตีสองแล้วนะครับ คุณหนูไปคุณหนูหาย คุณหนูอยู่นี่ อันนี้ฮาจามะนะฮะ คืนแรกนะครับ เราต้องป้องกันนะฮะ ไม่ให้ตัวละครของ VTuber มาแตะตัวเรานะครับ หลอนอยู่นะเนี่ยอุ๊ยเปโกะหาย ช็อตก่อน เดี๋ยวดูนานเกินไป มีช็อตไอ้นี่ เอ้า อ่า คุณหนู ไม่ให้เข้า อันนี้ผมทำยังไงกับฮาจามะเนี่ย รอ รอ รอซีนตกใจอยู่ <laughs> รอสะดุ้ง รอสะดุ้ง ขอลองผ่านดูก่อนแล้วกัน อยากรู้มันเป็นยังไง โอเค เหลืออีกสามชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ อืม คุณหนูหาย นี่ ปิดซะเลย <laughs> หัวชน คุณหนูหัวชนประตู กลับไปที่เดิมแล้วใช่ไหม อ่า เปโกะหาย ไม่ให้มา ไม่ให้มา ถ้าเกิดคุณหนูอายาเมะมาโดนตัวเรา มันจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นโยดาโซ หรือเปล่า รู้สึกที่จะหายไปจะมีแค่คุณหนูกับเปโกล่านะครับ จะหกโมงแล้วเนี่ย หกโมงแล้ว คืนแรกผมจะผ่านละ โอ้ ผมว่าต้องลองคืนสองคืนสามอะ น่าจะยากละ
Wake up! Oi! Oi! Wake up! Yeah, you, yeah, you. I'm talking to you. That's right.
จบแล้วเหรอ
Up and at 'em. Come on. Come on. Come on. Feet.
บายบาย จบแล้วครับ มีต่อไหมคืนที่สอง นี่ไง ฉันคือ แคทแมน ไป
ไง สวัสดีคุณยามกะดึก ยินดีด้วยนะ นายผ่านคืนแรกมาแล้ว แล้วหวังว่านายจะยังคงจำในสิ่งที่ฉันบอกเมื่อคืนได้นะ
ครับ
สำหรับในคืนนี้ฉันมีอะไรอยากจะพูดกับนายไว้หน่อย
ได้ฮะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟุบุกิ ฉันหมายถึงแมว เอ่อ ไม่สิอ่าฉันหมายถึงจิ้งจอกขาวที่แคมหนึ่งน่ะ เธอเป็น animatronic ที่อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนในร้าน รวมถึงนายด้วย โดยปกติฟุบุกิจะชอบเข้าไปอยู่ในที่เย็นๆ อย่างในช่องระบายอากาศ ซึ่งนั่นก็คือทางที่ใกล้ที่สุดที่พวกหุ่นจากเวทีจะใช้เดินทางไปหานาย โชคดีที่ฟุบุกิไม่ชอบอากาศร้อน นายจึงสามารถใช้ฮีเตอร์เพื่อทำให้เธอกลับไปยืนที่เดิมได้
อืม
จะว่าไปไม่รู้ว่านายได้สังเกตหรือเปล่าว่าเรามี animatronic อยู่ที่ห้องครัว เธอชื่อฮาโตะเอ้ยไม่สิ เธอชื่อฮาจามะ เธอเป็น animatronic มีหน้าที่เป็นคนทำอาหารให้กับลูกค้า รสชาติอาหารของเธอก็ค่อนข้างที่จะ
อร่อย
เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันในตอนนี้นะ
<laughs>
ถึงร้านจะปิดแล้ว แต่ฮาจามะก็ชอบที่จะทำอาหารในเวลากลางคืน ข่าวร้ายก็คือเตาไฟฟ้าที่ห้องครัวใช้พลังงานมาจากแบตเตอรี่ที่ห้องของนาย เพราะฉะนั้นฉันว่านายไม่ควรปล่อยให้เธอทำอาหารนานนะ เอาล่ะ ฉันต้องไปแล้ว โชคดีนะ
อ้าว แล้วผมต้องทำยังไงครับ ไม่ให้เธอทำอาหารอะ ถ่ายรูปเหรอ? ฉากตกใจอยากเห็นคุณหนูมากที่สุดแล้ว จริงนะ ตีหนึ่งแล้วครับผม ทำอาหารแล้วเหรอ ฮาจามะ ไม่ให้ทำ <laughs> ปล่อยนานเดี๋ยว ฮาจามะมา เราไม่อยากยุ่งกับเธอ จริงนะ เกมพวกนี้ความน่ากลัวคือบรรยากาศกับเสียงที่มันแม่งไม่ปกติ คุณหนูไปไหน คุณหนู คุณหนูมาแล้ว
ようだよ。
มาแล้ว โอ้โห โยดโยจริงด้วย <laughs> แพ้ พวกนายคงคิดสินะว่าจะได้ยินเสียงกรี๊ดของผม คิดผิดแล้ว ผมอ่ะไม่กรี๊ดหรอก <laughs> มันก็แค่สะดุ้งอะแหละ เล่นต่อดีกว่า กี่คนแล้วนี้ มันมีกี่คืนกันนี่ ขอต่อหน่อย โบอิงโบอิงด้วยหนานี้ ผมว่าอันนี้มันต้องเป็น ลูเซียแน่นอนเลยอ่ะ ไปดีกว่าครับ ผมกะว่าจะทำแค่สามคลิปทำคลิปเดียวนะมันยาวจัง มาฟังคุณเธอดีกว่า
ไงคุณยามกะดึกสวัสดีในคืนที่สาม
สวัสดีครับ
ก่อนที่นายจะเริ่มงานฉันมีเทคนิคพิเศษจะมาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม
ระบบช็อตไฟฟ้าน่ะ
ครับ
ถ้านายช็อตไฟฟ้าใส่หุ่นที่อยู่ห้องเริ่มต้นพวกเธอจะอยู่ที่ห้องเริ่มต้นนานขึ้น
หืม
อ่าฉันหวังว่าเทคนิคที่ฉันพูดจะมีประโยชน์นะฉันติดธุระนิดหน่อยนะคืนนี้น่าจะคุยได้แค่นี้โชคดีนะ
จริงเหรอ ครับผม ห้องเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ อันเนี้ยเหรอ อันนี้ลูเซียแน่เลยเนี่ย ผมเดานะ น่าจะใช่ เพราะขานี่มัน มันไม่ปกติ ผมอยากรู้ว่าถ้าอันนี้หายไปน่าจะฟูบุกิแล้วแหละ เอ้ย ไม่ใช่ฟูบุกิ ลูเซีย มันโบอิงโบอิงไง คือเปโกะจะมา มาแล้ว มาแล้ว เธอมาแล้ว ปิดซะเลย ไงต่อ อาจจะมาเธอไม่ทำอาหารแล้วเหรอ วิ จริงด้วย อ้าว โบอิงโบอิง แล้วผมจะออกยังไง ช็อกซะเลย ช็อตซะเลย เฮ้ย recharge ก่อน ผมว่าผมแพ้แน่เลย โบอิงโบอิง <laughs> น่ากลัวแท้ ถ้าตรง ถ้าพูดง่ายๆนะ ถ้าพวกเปโกล่ากับ อายาเมะหายนะครับ เราก็ไปดูที่ ตรงเนี้ยได้เลย แล้วเราก็มานั่งปิดประตูเอา มันจะง่ายกว่า เราไม่ต้องมานั่งใช้ ช็อค นะครับ ลูเซีย โบอิงโบอิง ผมกลัวเสียงกรี๊ดเธอมากเลย ผมลดเสียงก่อน ไม่ได้กลัวเสียงกรี๊ด หมายถึงเสียงมันดัง ลดเสียงก่อนเพื่อความปลอดภัยต่อแก้วหู โอเคอยู่ ถ้าเป็นอายาเมะกับเปโกะนี่โอเคนะ แต่ลูเซียไม่โอเค ผมไม่โอเคอย่างแรง <laughs> อย่านะ เฮ้ย ผมปิดก่อน เอาแยะ แล้วทำไมต้องกรี๊ดด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ เนี่ยว่าผมใช้ไม่ได้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เธอจะมาตอนไหนครับนี่ ไปโกไปโกไปโก คุณหนู no pattern อันนี้มันอ่านว่ากางเกงในไม่ใช่วะ ชิบหายแล้ว power ผมจะหมด อ้าว ไม่นะ ผมเปิดฮีเตอร์ค้างไว้ ไปโกอย่าเพิ่งมา คุณหนูก็อย่าเพิ่งมา ชี้หาย
ようだよ。
จะตกใจทำไมเนี่ย <laughs> เออ แพ้ อูยากนะ เอาเป็นว่า เกมดีนะครับผม ถือว่าดีเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ขอบคุณคุณยูคารินะมอสโกด้วยนะครับ ที่ทำเกมนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับ ใครสนใจเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปนะครับผมไปโหลดกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามผู้พัฒนาด้วยนะครับ ผมรู้สึกเห็นว่าจะทำเกมอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับ ไปติดตามกันได้นะครับผม ถามว่าเกมนี้มันน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะครับ นิดนึงนะฮะ มันไม่ได้น่ากลัวแบบ ตกใจกรีดร้องอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็เป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนานะครับผม ก็ถ้าใครอยาก จะติดตามคลิปช่องผมอีกนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม นี่พวกคุณคิดว่าจะได้ยินเสียงผมกรี๊ดอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
よだぞ。